อืม
กิน น้ำตาลบ่มี
มาเด้อทุกคนกินหมาก หมากนัด ใส่เกลือ
นี่เกลือ
สบายดีพี่น้องป้องปายเมิดสุภูสุบอนเมิดสุหมองสุคน <laughs> มาพบมาพ้อกับ ข้าพเจ้าลั่งอินดี้คือเก่าพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งช่องนี่ก็อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่ กดบัตรหนึ่งสองบาทพี่น้องกดให้แหน่กดให้แหน่ มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องป้องปาย มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะอันเสียงแอนๆอันๆนี่ก็เสียงตัด เสียงตัดข้าวพี่น้องเสียงจักตัดข้าว อ้ายเพิ่นตัดอยู่หลุมเนาะมื้อนี้ก็มาแบบ มืดฟ้ามืดฝนครึ้มๆกะยาพี่น้อง ถ้าพ้นมื้อนี้ ตัดข้าวถ้าพ้นพี่น้อง มื้อนี้ก็มา อ่า แข่งฝนมาแน่พี่น้องฝนตกเนาะ ฝนตกพายุเข้าเขาเจ้าว่า เขาเจ้าข่าวว่าพายุเข้า มื้อนี้ ข่าวเขาเจ้าบอกว่าพายุเข้าแต่ เฮาก็บ่สนเนาะพี่น้องเพราะว่าข้าวมันสุกเต็มไร่เต็มนาแหละ เนาะจักหน่อยมันล้มมันก่อยนี่ก็เกี่ยวยากลำบากพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เอางัวออกมานาพี่น้อง มาปล่อยกินหญ้า งัวก็บ่หลายดอกพี่น้องห้าหกเจ็ดโตวนี่แหละ ไปสิพาพี่น้องไปเบิ่งอ่าอ้ายตัดหญ้าตัดโอ้ตัดหญ้าตัดข้าวพี่น้อง นี่พ่อพ่อกับแม่เกี่ยวข้าว บ่อนใดมันล่มก็เกี่ยวเอาพี่น้อง มันถึกน้ำ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ช่วงนี้สิอยู่อยู่กับไร่กับนาหลายเนาะ เนื่องจากว่า บ้านบ้านที่ข้อยอยู่นี่เนาะบ้านข้อยเองนี่ เขาเจ้า ล็อก ล็อกดาวน์เข้าดาว <laughs> เข้าดาวพี่น้อง ก็มีแต่อยู่ไร่อยู่นาเกี่ยวข้าวนี่แหละเนาะ ผู้ใดว่างก็มาเกี่ยวข้าวซอยนี่เด้อ สิขางัวขาควายสู่กิน <laughs> ผู้มืดพ้นพี่น้อง มืดพ้น แต่ว่ามีแดดอ่อนๆออกมาอยู่พี่น้อง เมื่อวานนี่แดดแดด หากมีลมเมื่อวานมีลมหนาวๆโหยๆออกมา แต่ว่ามื้อนี้ฮะ แดดซะเหลือเกิน แดดอ่อนๆ ข้าวกับฝนตกห่ำพี่น้อง แห้งแล้วก็ฝนตกห่ำ ตัวนี้ตัวตัดเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าซุมนี้ท่านได้ตัดมันสูง เขาสูง ยันตัดบ่ได้อยู่ มันสูงพี่น้อง เพียงเอิกพู้นแหล้วเขานี่ นี่พี่น้องถุงมือ อันนี้บ่แม่นใส่กันโควิดเด้อ กันหญ้าบาดพี่น้อง ตัดหญ้าบาดเนาะ เกี่ยวข้าวล่มพี่น้องเอ้ย โอ้ มาย่องมาแยง อืม เกี่ยวยากนะมันล่มมันแหละ ล่มคักล่มแน่ลีลอ โอ้ สภาพ
เป็นนัว เกลือกิน น้ำตาลบ่มี
มาเด้อทุกคนกินหมาก หมากนัด ใส่เกลือ
นี่เกลือ
สมเปรี้ยวขนาดเลย <laughs> อืม
เจ็บตาอยู่บ่ครับ
แซ่บขนาดเว้ย มีแก้วข้าวคั่วแห้งขัดจั่วใช่
ไปดู
ครับ แซ่บเลยเนาะ
ยัง
เฮ้ย กล้องมันอยู่พี่มันแพ้แค่
ทางหลัง
เบิ่งเด้อ ด้วยอย่าเขาก็
ผูกข้องัวกับบ่เฮ็ดกระตูดใช้
ไป
ข้อ
หมดแล้ว
โตเฮ็ดกับบ่บ่บ่คอง
เด้อพี่น้องแซ่บ
ผูกมาหามันดองหัดคอมันตายแต่น้อยมันว่า
บ่ได้ล้างเสร็จอ่ะ
มื้ออื่นมันตัวของนะ
ไม่แล้ว
เสร็จเอาเสร็จเอา
ไม่เคยละของเจ้า อืม
ตาตัวตัวนี้มันนี่อันนั้นเนาะปาดบ่เข้า อ่าทุกคนแซ่บๆนี่
ฮุบอยู่นี่แล้วว่าไผกว่า ฮุบแต่แม่
เรือก็มีพี่น้อง
มีผู้ตกมื้อแรงมื้ออื่นก็ฮุบ
น้ำมันแห้งแล้ว ได้แล้ว
อืมก็แห้งแต่ทั้งเทิงลุมมันเด้
อืม
หน้าหองเชิญ มันแจกกัน
มันกินกับแจ่ว
เกิดปงบริษัท
กินกับแจ่วปลาแดกเบิ่ง เข้ากันอยู่นะ
อย่ามาถอกใส่นักขี้ปากมึง ขี้ขี้
แซ่บอยู่ได้กินกับแจ่วอะ
ปลูกบักนอดเขาสิปลูกใกล้เรือนเขา
บอกว่ามันขึ้นหัวนะ
อืม
ตาม
มันเป็นเครือลามไปเลยได้ ลามลามลามไปเลย
ข้างพยายามนะลำในหัว
ไปห้องน้ำเขา
ตัดทิพย์ ลำ
แซ่บแซ
ฟังเขาดิ่หัวของหน้ามันเป็นลามมาหาเฮา
บ ดังเลยรถลงเลง
เนาะรถดังเนาะ
ทุบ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 
มันถูก ถูกเฮ็ดให้หน้าลาย
เคยแล้วบ่อันนี้
รถยังบ่ได้ฮอดปี
เออ
ทุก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 
ลูกเคยเราพาลุยนะ ได้วางอยู่เทิงมันหักสุกหมดเลยคันสิอันแล่นเอ้าอันเอ้าผัด หมด ปลูกมันปลูกมา มันหล่นก็
กินไปกินมาบ่บ่สม
ใส่น้ำตาลน้ำหวานค่ะ
หวานเฉย
เด็กคือมักซิดาชุกนี่เนาะกิน
อักสุดท้าย
กินหลายหลายก็กูบ่ได้พาไปห้องน้ำเด้อมื้อแลงเด้อ บอกจูโลดจูไปโลดให้น้องโต แต่อาม่าผู้พากันกิน
คนบางคนไปใช่ปะ
ลาง
บ่จะว่าหน่อย
น้อยเอ้ย น้อย เมื่อไรบ่ น้อย
เขาว่าฮู้ได้ยินแล้วข้อยว่า
มันเมื่อแล้วแม่
เว้าควันโลด
บ่เห็นมัน น้อย
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว บ่ได้ยิน
น้อย เอออยู่ในนี่บ่
เว้าควันแล้วนะ
อืม
หมอสิเปิดกันดอด
เออ
ได้คือเก่า ไม่ลงพ้น
พอแหละ
ว่าบ่ให้
ขี้เกียจมาแล้ว
นานางบ่เช้า
ผักไว้ทำนี่แหละพี่น้องเอ้ย